ครับก็มาถึงเรื่องอย่างที่บอกครับวันนี้มีเรื่องของกีฬาเยอะเลยมีหลายส่วนจัดกีฬากันเยอะเลย
เยอะมากครับพี่ <laughs> ทุกเพศและทุกวัยครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะ
ครับแล้วน้องปอนไปทำข่าวนี่ได้ไปเล่นกีฬาเขาป่ะ
โอ้พี่สิงโหวิ่งทุกรายการนะผมว่าเหงื่อแตกเลย <laughs> แต่ละที่ร้อนร้อนนะครับ
ที่วิ่งนี่ไม่ได้วิ่งธรรมดานะครับหิ้วกล้อง
วิ่งแบกกล้องด้วย
วิ่งกล้องด้วย ครับท่านผู้ชมครับ
กีฬาใหม่ของสื่อมวลชนนะ
ในส่วนของเรื่องกีฬาอันแรกเลยซึ่งก็เป็นโอกาสดีนะครับของจังหวัดอ่างทองที่ได้รับเกียรติให้เป็นสถานที่จัดมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่
ครับ
11 ที่เราเรียกกันว่าไทคัพนะครับโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอ่างทองเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองของเราอันนี้รายละเอียดให้น้องปอนเล่าให้ฟังดีกว่า
ครับ ได้ครับพี่ก็งานนี้นะครับได้มีพิธีปิดไปแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ครับเวลา 14 นาฬิกา โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับนายวิศวะ ศศิสมิทธนะครับได้เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันไทยคัพมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 11 ณ สนามกีฬาสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอ่างทองครับ ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอ่างทองครับนายสมศักดิ์อินทวารีได้กล่าวนะครับว่าด้วยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดได้ให้การสนับสนุนงบประมาณให้แก่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยดำเนินการจัดการแข่งขันไทยคัพมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 11 ซึ่งกำหนดให้ท้องถิ่นต่างๆนะครับได้ส่งทีมการแข่งขันหลากหลายกีฬาเลยนะครับมาแข่งขันกันโดยแบ่งออกเป็น 4 ระดับนะครับก็คือระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศนะครับโดยในครั้งนี้นะครับที่มีการจัดขึ้นในจังหวัดอ่างทองครับได้มีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมานะครับเป็นการแข่งขันในระดับเขตภาคกลางตอนบนซึ่งจะมีทั้งหมด 8 จังหวัดนะครับที่เคยได้รายงานไปแล้วนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับที่ได้มาแข่งขันในครั้งนี้โดยแบ่งออกเป็นประเภทกีฬาต่างๆครับก็ทั้งหมด 8 ประเภทด้วยกันจะมีคือกีฬาฟุตบอลก็แบ่งออกเป็น 2 รุ่นครับก็คือรุ่นของประชาชนทั่วๆไปแล้วก็ประเภทอาวุโส 2 ครับกีฬาพื้นบ้าน 3 ประเภทกรีฑานะครับรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีกีฬาวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีกีฬาเซปักตะกร้อ กีฬาตะกร้อลอดห่วงกีฬาเปตองและประกวดกองเชียร์ครับ โดยในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการแข่งขัน ฟุตบอลวันนั้นที่ไปกันนะครับก็เป็นการแข่งขันฟุตบอล ประชาชนทั่วๆไปแล้วก็ประเภทอาวุโสนะครับของจังหวัดอ่างทองเราที่ได้เข้าร่วมนะฮะแล้วก็ไปถึงรอบรองชนะเลิศ
ครับ
พี่ติ๋วทราบไหมครับว่าอยู่ที่ไหนฮะ
ทีมไหนทีมไหน
เป็นทีมของอบต.เอกราชครับ
อ๋อที่กลองดัง
ใช่ครับกลองดัง
แสดงว่าต้องใช้สโลแกนว่ากลองดังกีฬาเด่น <laughs> อะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โห ครับไปเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับแต่ว่าไปพ่ายนะครับแต่ผมจำไม่ได้จริงๆครับว่าวันนั้น
ล่ะ จังหวัดไหนใช่ไหม
น่าจะจำไม่ได้จริงๆครับแต่ไปดู scoreboard อยู่
ก็มีตัวแทนของทั้ง8จังหวัด
ครับ
มาทำการแข่งขันกันนะครับ
ถูกต้องเลยครับแต่อ่างทองเราไปได้เข้ารอบรองชนะเลิศก็ถือว่าที่สุดแล้วนะฮะวันนั้น
ก็มีทั้งหมด8ชนิดนะครับทั้งกีฬาและก็สิ่งสำคัญชนิดที่8เนี่ยสงสัยน้องปอนจะไปทำข่าวบ่อยมากวิ่งที่บอกว่าวิ่งหิ้วกล้องเหนื่อยเนี่ย
โอ้ ครับ วิ่งตามถ่ายกองเชียร์ครับ
กล้อง
วันนั้นก็จะเป็นน้องๆกองเชียร์จากโรงเรียนอ่างทองปัทมาโรจน์ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีน้องกองเชียร์จากโรงเรียน วิทยาลัยพละศึกษานะครับที่มาแข่งที่มาประกวดกองเชียร์กันเนี่ยอย่างนี้โรงเรียน
ครับ เนี่ย
กีฬาจังหวัดอ่างทองเนี่ยครับ
แล้วตากล้องของเรานอกจากน้องปอนตากล้องภาพนิ่งของเรานี่ไปเก็บภาพเยอะไหมเนี่ยกองเชียร์
โอ้พี่ผมว่าทุกช็อตนะครับ
ทุกช็อตเลยนะ ครับเพราะฉะนั้นความสวยของกองเชียร์ความสนุกสนานของกองเชียร์เนี่ยโดนบันทึกไว้ในกล้องทั้งกล้องถ่ายรูปแล้วก็กล้องวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วเอามาให้ชมกันนะครับ
ครับ แน่นอนครับ ครับเป็นกีฬาใหม่ของสื่อมวลชนฮะหิ้วกล้องนะครับ <laughs> วิ่งหิ้วกล้องถ่ายน้องกองเชียร์ครับ
อ้าว ก็เป็นกีฬาที่เรียกว่าเป็นมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 11 ที่จังหวัดอ่างทองเราได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพนะครับไทยคัพครับ
ครับ